บทเรียนราคาแพงส่องปฏิกิริยาเขมรหลัง Vietnam ใช้แผนเด็ดขาดสร้างถนนตัดทางเข้าออกคลองมูลค่าหมื่นล้าน กลายเป็นเรื่องใหญ่ที่สร้างความตึงเครียดครั้งใหม่ในกัมพูชาและ Vietnam เมื่อ Vietnam ตัดสินใจเดินเกมเดือดตัดเส้นเลือดทางการค้าที่สำคัญยิ่งของกัมพูชาด้วยการทุ่มงบประมาณมหาศาลเพื่อสร้างถนนถมทะเลซึ่งส่งผลกระทบโดยตรงต่อโครงการเมกะโปรเจกต์คลองฟูนันเตโชมูลค่ากว่า หนึ่งจุดเจ็ดเจ็ด หมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐของกัมพูชา การกระทำที่แสดงถึงความเด็ดขาดของ Vietnam ครั้งนี้ปิดตายทางออกหลักของคลองฟูนันเตโชอย่างสิ้นเชิงส่งผลให้ชาวกัมพูชาจำนวนมากออกมาโจมตีรัฐบาลของตนเองอย่างหนักโดยกล่าวหาว่ารัฐบาลอ่อนแอที่ปล่อยให้สถานการณ์ด้านภูมิรัฐศาสตร์มาถึงจุดที่เสียเปรียบอย่างร้ายแรง เรื่องราวนี้ถูกแชร์อย่างร้อนแรงในอาเซียนเมื่อ Vietnam เดินเกมเดือดทุ่มงบสร้างถนนถมทะเลปิดตายทางออกหลักของกัมพูชาที่เชื่อมกับเมกะโปรเจกต์คลองฟูนันเตโชมูลค่า หนึ่งจุดเจ็ดเจ็ด หมื่นล้านดอลลาร์โดยกัมพูชาหวังจะใช้คลองนี้ลดการพึ่งพา Vietnam แต่กลับต้องเผชิญกับวิกฤตหนักเมื่อ Vietnam ตอบโต้ด้วยแผนเด็ดขาดโดยการถมทะเลสร้างถนนระยะทาง สี่สิบเจ็ด กิโลเมตรเพื่อเชื่อมเกาะ phu quoc ถนนสายนี้ทำหน้าที่เป็นปราการเหล็กปิดตายทางเข้าออกหลักของคลองฟูนันเตโชทันที การกระทำดังกล่าวส่งผลให้เมกะโปรเจกต์ของกัมพูชาส่อแววไร้ประโยชน์ และทำให้ชาวกัมพูชาจำนวนมากออกมาโจมตีรัฐบาลว่าอ่อนแอ ก่อนหน้านี้กัมพูชาหวังพึ่งพาคลองฟูนันเตโชในการใช้เป็นเส้นทางโลจิสติกส์สำคัญเพื่อลดการพึ่งพา Vietnam แต่สถานการณ์กลับพลิกผันเมื่อ Vietnam เลือกถมทะเลสร้างถนนแทนการสร้างสะพานเพื่อตัดหน้าโครงการของกัมพูชา โครงการคลองฟูนันเตโชซึ่งเป็นการลงทุนมหาศาลถูกคาดการณ์ว่าจะส่งผลกระทบต่อเส้นทางน้ำ และอาจทำให้เกิดน้ำท่วมในหลายพื้นที่ของ Vietnam ทำให้ Vietnam แสดงความกังวลและขอเจรจาแต่ดูเหมือนว่ากัมพูชาจะไม่สนใจ Vietnam จึงตัดสินใจเดินหน้าโครงการด้วยการสร้างถนนเชื่อมเกาะเตียนไหไปยังเกาะ phu quoc ทำหน้าที่เสมือนปราการเหล็กปิดปากอ่าวทางเข้าออกของคลองฟูนันเตโชกับแผ่นดินใหญ่ของ Vietnam โดยระยะทางรวม สี่สิบเจ็ด กิโลเมตร โดยเน้นย้ำว่าเป็นการถมทะเลเพื่อสร้างถนนซึ่งไม่ใช่การสร้างสะพาน การสร้างถนนนี้ส่งผลให้อ่าวที่ควรจะใช้เป็นทางเข้าออกหลักของคลองถูกปิดตายทันที ช่องทางเดินเรือที่เหลืออยู่จะกลายเป็นเพียงมุมเล็กๆที่ต้องอ้อมไปอีกฝั่งของประเทศไทยแทนแม้ว่าคลองฟูนันเตโชจะสร้างเสร็จ เรือขนส่งสินค้าก็จะต้องวนอ้อมไปใช้ช่องทางที่แคบและยากลำบากซึ่งนอกจากจะเสียเวลาและค่าเชื้อเพลิงเพิ่มขึ้นแล้วเรือขนาดใหญ่อาจจะไม่สามารถผ่านได้ นั่นหมายความว่าเมกะโปรเจกต์มูลค่ามหาศาลและความหวังสูงสุดของรัฐบาลกัมพูชาอาจพังทลายลงในทันที มุมมองจากชาวกัมพูชา ขณะที่ชาวกัมพูชาที่ทราบข่าว ต่างออกมาโจมตีรัฐบาลของตัวเองอย่างหนักหน่วง ว่าอ่อนแอและกลัว Vietnam ที่ปล่อยให้เส้นทางการค้าสำคัญถูกปิดลงอย่างถาวร โดยมีมุมมองที่สำคัญดังนี้ วิจารณ์การตัดสินใจของรัฐบาล เราบอกแล้วว่าอย่าไปท้าทาย Vietnam เขาไม่เคยปล่อยให้กัมพูชาทำอะไรที่ทำให้เขาเสียผลประโยชน์แน่ รัฐบาลเราคิดได้แต่จะโชว์โปรเจกต์ใหญ่ แต่ไม่เคยคิดถึงผลกระทบด้านการเมืองระหว่างประเทศเลย ทำอะไรไม่เคยรอบคอบ นี่แหละคือความอ่อนแอของผู้นำของเรา ที่ไม่มีปัญญา ไม่มีสมองที่จะคิดว่า Vietnam เขาทำอะไร เขาทำจริง ขยับนิดเดียวเราทำอะไรไม่ได้เลย Vietnam เล่นหมากระดับชาติ แต่รัฐบาลของเรายังคงคิดแค่ในบ้านของตัวเอง ไม่เคยมองภูมิภาค ความสูญเปล่าของโครงการ แม้ว่าคลองจะเสร็จ แต่ Vietnam ก็ปิดทางเข้าออกเป็นที่เรียบร้อย เขาหลอกให้เราสร้าง เสียงงบประมาณไปอย่างมหาศาล หายไปกับอากาศเลย คนกัมพูชายากจน แต่รัฐบาลเอาเงินไปทุ่มกับโครงการที่ถูกบล็อกแบบง่ายๆแบบนี้ ใครจะรับผิดชอบ คลองฝันสลายแล้วครับท่านผู้นำ ทำไมไม่คิดถึงความเป็นไปได้ก่อนเริ่มงาน การยอมรับกลยุทธ์ของ Vietnam จะโทษ Vietnam ก็ไม่ได้ เพราะเราจะทำให้เขาเสียผลประโยชน์ นั่นก็เป็นดินแดนของเขา Vietnam สามารถทำอะไรก็ได้สำหรับน่านน้ำและเกาะphu quoc Vietnam ฉลาด ปล่อยให้เราลงทุนสร้างคลอง แล้วเขาสร้างถนนตัดผ่านอ่าวเข้าออก ปิดประตูเข้าออกทางการค้าของกัมพูชา ผมไม่ผิดหวังกับ Vietnam เลย เขาปกป้องประเทศของเขา แต่ผิดหวังกับรัฐบาลของตัวเองที่ไร้ความสามารถต่างหาก ข้อเสนอแนะที่น่าคิด เอาเงิน หนึ่งจุดเจ็ดเจ็ด หมื่นล้านดอลลาร์ไปพัฒนาโรงเรียนโรงพยาบาล จะมีประโยชน์มากกว่านี้ นี่คือบทเรียนราคาแพงมากๆ ที่เราไม่ควรไปเก่งกับเพื่อนบ้าน โดยเฉพาะ Vietnam หรือว่าคลองฟูนันจะกลายเป็นพิพิธภัณฑ์กลางแจ้งที่เตือนใจว่าอย่าทำผิดพลาดอีก การสร้างถนนถมทะเลของ Vietnam ถือเป็นยุทธศาสตร์ที่เฉียบขาดและเด็ดขาดอย่างยิ่ง เพื่อปกป้องผลประโยชน์ของชาติ และตอบโต้โครงการคลองฟูนันเตโชของกัมพูชา การเลือกสร้างถนนแทนสะพานแสดงถึงเจตนาที่จะตัดเส้นเลือดใหญ่ทางการค้าของกัมพูชาอย่างถาวร เนื่องจากกัมพูชาปฏิเสธการเจรจา เหตุการณ์นี้ได้กลายเป็นบทเรียนราคาแพงที่แสดงให้เห็นถึงความจำเป็นในการวางแผนอย่างรอบคอบ การประเมินผลกระทบทางการเมืองระหว่างประเทศ และการเตรียมแผนสำรองของรัฐบาลกัมพูชา การขาดการเจรจาและการเตรียมพร้อมทำให้โครงการที่ใช้เงินทุนมหาศาล ต้องเผชิญกับจุดจบที่ไม่คาดคิด และความหวังที่จะลดการพึ่งพา Vietnam ก็พังทลายลงในที่สุด โครงการคลองฟูนันเตโชถูกขนานนามว่าเป็นความภูมิใจของชาวกัมพูชา แต่หลายฝ่ายกลับมองว่าเป็นโครงการที่ถูกยัดเยียดให้กับประชาชนโดยรัฐบาลกัมพูชาเอง โครงการนี้แม้ว่าจะได้รับการประกาศอย่างยิ่งใหญ่ แต่ปัญหาหลายด้านเริ่มปรากฏชัดเจนตั้งแต่ยังไม่เริ่มลงมือก่อสร้าง ซึ่งผู้เชี่ยวชาญทั้งภายในและต่างประเทศรวมถึงประชาชนในพื้นที่ได้ตั้งข้อสังเกตถึงปัญหาต่างๆที่ยังไม่สามารถแก้ไขได้ ทั้งในด้านงบประมาณความสมเหตุสมผลและผลกระทบต่อสภาพแวดล้อมและชุมชนในพื้นที่ จุดประสงค์และเป้าหมายของโครงการ รัฐบาลกัมพูชานำเสนอโครงการคลองฟูนันเตโชเป็นโครงการที่มุ่งลดการพึ่งพา Vietnam ในด้านโลจิสติกส์และการค้าทางน้ำ โดยหวังให้กัมพูชามีเส้นทางการขนส่งสินค้าของตัวเอง และเป็นการเปิดโอกาสในการสร้างศักยภาพทางเศรษฐกิจ ในระดับภูมิภาค นักการเมืองกัมพูชาเชื่อว่าโครงการนี้จะเสริมสร้างความมั่นคงในภูมิภาค และทำให้กัมพูชามีบทบาทที่มากขึ้นในอาเซียน นอกจากนี้ยังอาจช่วยเสริมการต่อรองในเรื่องเขตแดนทางทะเลกับประเทศเพื่อนบ้านอย่าง Vietnam และไทย โดยมีจีนเป็นผู้สนับสนุนหลักในการให้ทุนและเทคโนโลยีการก่อสร้าง อย่างไรก็ตามหากพิจารณาจากความเป็นจริงในเชิงภูมิรัฐศาสตร์และเศรษฐกิจ ปัญหาหลักที่เกิดขึ้นกับโครงการนี้มีมากมาย ตั้งแต่ความไม่ชัดเจนในด้านงบประมาณการชดเชยที่ดินและทรัพย์สินให้แก่ชาวบ้านที่ต้องอพยพ รวมถึงความกังวลเกี่ยวกับผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ซึ่งจะกระทบต่อการดำรงชีวิตของประชาชนในพื้นที่โดยตรง ปัญหาการขาดแคลนข้อมูลและความไม่ชัดเจนของโครงการ ตั้งแต่การประกาศโครงการเมื่อวันที่ ห้า สิงหาคม ซึ่งมีพิธีเปิดอย่างยิ่งใหญ่ พร้อมกับการปล่อยลูกโป่งและการตีฆ้องเฉลิมฉลอง ยังไม่มีความคืบหน้าที่ชัดเจนเกี่ยวกับการก่อสร้างแม้ว่าผู้คนในพื้นที่จะได้รับคำสั่งให้เตรียมพร้อมในการย้ายที่อยู่อาศัย แต่ก็ยังไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับการชดเชยที่แน่นอน ขณะที่บางหมู่บ้านได้รับคำสั่งให้คงอยู่ที่เดิม เนื่องจากรัฐบาลยังไม่ได้ประกาศรายชื่อบริษัทที่จะรับผิดชอบในการก่อสร้าง ผู้วางแผนของรัฐบาลยังคงอยู่ในขั้นตอนการสรุปเส้นทางของคลองและการประเมินผลกระทบของโครงการ ในขณะเดียวกันชาวบ้านที่ต้องย้ายถิ่นฐานหลายคนยังคงไม่มีข้อมูลที่ชัดเจนเกี่ยวกับการชดเชยทางทรัพย์สินและที่ดิน มอสเยนชาวนาวัย ห้าสิบหก ปีจากหมู่บ้านชัยอุดมสองเล่าว่าการย้ายออกไปไม่ได้มีข้อดีอะไร เราต้องเริ่มต้นชีวิตใหม่ทั้งหมด ต้องปลูกพืชใหม่ และแย่กว่านั้นคือเราไม่รู้ว่าจะต้องไปอยู่ที่ไหน ความไม่แน่นอนนี้ทำให้ชาวบ้านในหลายพื้นที่เริ่มแสดงความไม่พอใจต่อการดำเนินการของรัฐบาล พวกเขาต้องการค่าชดเชยที่เหมาะสมแต่ก็ยังไม่มีข้อมูลใดๆเกี่ยวกับการชดเชยที่จะได้รับ ผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและเกษตรกรรม คลองฟูนันเตโชมีแผนที่จะเชื่อมต่อแม่น้ำโขงจากพนมเปญผ่านจังหวัดกันดาลและตาแกวไปจนถึงจังหวัดแกบที่ติดกับอ่าวไทย เส้นทางนี้ไม่เพียงแต่จะทำลายพื้นที่เกษตรกรรมที่มีความสำคัญในการเลี้ยงชีพของประชาชนเท่านั้น แต่ยังอาจส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศทางน้ำของแม่น้ำโขง ซึ่งเป็นแม่น้ำสำคัญที่หล่อเลี้ยงการเกษตร และประมงในภูมิภาคนี้ Vietnam ได้แสดงความกังวลว่าปริมาณน้ำในแม่น้ำโขงจะลดลง ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อสามเหลี่ยมปากแม่น้ำที่เป็นพื้นที่ปลูกข้าวหลักของประเทศ แต่รัฐบาลกัมพูชาไม่ได้ให้ความสนใจกับความกังวลนี้มากนัก เนื่องจากพวกเขาได้รับการสนับสนุนอย่างเต็มที่จากจีน นอกจากนั้นนักวิเคราะห์ยังได้ตั้งข้อสงสัยเกี่ยวกับความสามารถของโครงการนี้ ในการดำเนินไปได้จริงในระยะยาว เพราะนอกจากจะมีปัญหาในด้านเศรษฐกิจและงบประมาณแล้ว การขาดความโปร่งใสในการดำเนินโครงการยังสร้างความไม่เชื่อมั่นให้กับชาวบ้านและนักลงทุน คลองฟูนันเตโชอาจถูกมองว่าเป็นโครงการที่มีศักยภาพในการพัฒนาประเทศกัมพูชาในด้านเศรษฐกิจและโลจิสติกส์ แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นทั้งในด้านสังคมสิ่งแวดล้อม และการบริหารจัดการทำให้โครงการนี้ดูเหมือนจะต้องเผชิญกับความล้มเหลวตั้งแต่ยังไม่เริ่ม รัฐบาลกัมพูชาจะต้องเร่งแก้ไขปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น รวมถึงการชดเชยให้กับชาวบ้านที่ต้องย้ายถิ่นฐาน และสร้างความมั่นใจในความโปร่งใสของโครงการ เพื่อให้คลองฟูนันเตโชสามารถเป็นโครงการที่นำความเจริญมาสู่ประเทศได้อย่างแท้จริง ชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากโครงการคลองฟูนันเตโชมีความเห็นที่หลากหลาย โดยส่วนใหญ่แสดงความกังวลและไม่พอใจเกี่ยวกับโครงการนี้ โดยเฉพาะในเรื่องของการย้ายถิ่นฐานและการชดเชยที่ยังขาดความชัดเจน หนึ่ง กังวลเรื่องการย้ายถิ่นฐาน ชาวบ้านจำนวนมากที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ที่จะมีการสร้างคลองจำเป็นต้องย้ายออกจากบ้าน และที่ดินที่พวกเขาทำการเกษตรมาเป็นเวลานาน หลายคนรู้สึกไม่สบายใจ และกังวลว่าจะไม่สามารถทำการเกษตร หรือดำรงชีวิตได้ดีเท่าเดิม หลังจากที่ต้องย้ายไปยังพื้นที่ใหม่ สอง ความไม่ชัดเจนเรื่องการชดเชย ชาวบ้านหลายคนบ่นว่าไม่ได้รับข้อมูลชัดเจน เกี่ยวกับการชดเชยสำหรับที่ดินและบ้านเรือนที่พวกเขาต้องสูญเสีย หลายครอบครัวยืนยันว่าจะยอมย้ายออกไป ก็ต่อเมื่อได้รับค่าชดเชยที่เหมาะสมเท่านั้น แต่จนถึงปัจจุบันยังไม่มีใครทราบว่าการชดเชยนั้นจะเป็นอย่างไรและเมื่อใดจะได้รับ สาม ความเสี่ยงต่อสิ่งแวดล้อม ชาวบ้านบางคนกังวลถึงผลกระทบต่อแม่น้ำและสิ่งแวดล้อม เนื่องจากพวกเขาพึ่งพาแม่น้ำในการทำการเกษตร และการดำรงชีวิต การสร้างคลองอาจทำให้เกิดปัญหาการขาดแคลนน้ำในพื้นที่บางแห่ง หรือทำลายระบบนิเวศที่สำคัญต่อการเกษตรของชุมชน สี่ ความรู้สึกภาคภูมิใจผสมความกังวล ชาวบ้านบางส่วนรู้สึกภูมิใจที่โครงการนี้จะช่วยพัฒนากัมพูชา และลดการพึ่งพา Vietnam แต่ในขณะเดียวกันก็รู้สึกไม่มั่นใจกับแนวทางการดำเนินการของรัฐบาล เนื่องจากยังไม่มีความคืบหน้าที่ชัดเจนในการดำเนินโครงการ หรือรายละเอียดเกี่ยวกับการชดเชยและการย้ายถิ่นฐาน ห้า ความไม่พอใจต่อการสื่อสารจากรัฐบาล ชาวบ้านบางรายรู้สึกว่ารัฐบาลไม่ให้ข้อมูลที่เพียงพอ หรือชัดเจนเกี่ยวกับโครงการนี้ การไม่มีการสื่อสาร หรือการเข้ามาพูดคุยกับชาวบ้านในพื้นที่ ทำให้เกิดความรู้สึกไม่พอใจและกังวลเกี่ยวกับอนาคตของพวกเขา การสนับสนุนของจีนในโครงการคลองฟูนันเตโช ถือว่ามีความสำคัญอย่างยิ่ง เนื่องจากจีนเป็นผู้ลงทุนหลักและเป็นพันธมิตรทางเศรษฐกิจที่แข็งแกร่งของกัมพูชา โดยการสนับสนุนนี้ครอบคลุมทั้งด้านการเงินเทคโนโลยีและทรัพยากรในการก่อสร้าง ทำให้โครงการนี้มีโอกาสสำเร็จสูง แม้จะมีความกังวลจากหลายฝ่าย การสนับสนุนด้านการเงิน จีนได้ให้เงินทุนและการสนับสนุนทางการเงินสำหรับการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานของโครงการคลองฟูนันเตโช ผ่านทั้งการให้เงินกู้ดอกเบี้ยต่ำและการลงทุนโดยตรง จีนมองว่าโครงการนี้เป็นโอกาสในการขยายการค้าและเสริมความสัมพันธ์กับประเทศ ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รวมถึงการส่งเสริมเส้นทางการขนส่งทางน้ำที่เชื่อมโยงระหว่างประเทศ การใช้เทคโนโลยีและทรัพยากรจากจีน จีนได้มีส่วนสำคัญในการจัดหาเทคโนโลยีด้านการก่อสร้างที่ทันสมัย รวมถึงการให้ความช่วยเหลือทางเทคนิค และการบริหารจัดการโครงการ ตั้งแต่การวางแผนจนถึงการก่อสร้าง ซึ่งความเชี่ยวชาญของจีนในด้านการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่นี้ ได้รับการยอมรับทั่วโลก นอกจากนี้จีนยังจัดหาวัสดุก่อสร้างอุปกรณ์ และเครื่องจักรที่จำเป็นสำหรับโครงการอีกด้วย การขยายอิทธิพลทางเศรษฐกิจ จีนมองว่าการสนับสนุนโครงการนี้เป็นส่วนหนึ่งของยุทธศาสตร์ หนึ่งแถบหนึ่งเส้นทาง Belt and Road Initiative ที่จะช่วยขยายการเชื่อมต่อทางการค้าและการคมนาคมในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ การสร้างคลองจะทำให้จีนสามารถส่งออกและนำเข้าสินค้าได้สะดวกมากขึ้น รวมถึงลดการพึ่งพาเส้นทางทะเลที่ต้องผ่านช่องแคบมะละกา ซึ่งเป็นเส้นทางที่จีนมีความกังวลในด้านความมั่นคง การสร้างอิทธิพลทางการเมือง นอกจากด้านเศรษฐกิจแล้วการสนับสนุนโครงการนี้ยังช่วยเสริมสร้างอิทธิพลของจีน ในภูมิภาคนี้อีกด้วย กัมพูชาถือเป็นพันธมิตรสำคัญของจีนในอาเซียน และจีนใช้โครงการนี้เป็นช่องทางในการเสริมสร้างความสัมพันธ์ทางการเมือง โดยการสนับสนุนนี้ทำให้จีนมีบทบาทสำคัญในการตัดสินใจ เกี่ยวกับทิศทางการพัฒนาของกัมพูชา ความกังวลจากประเทศเพื่อนบ้าน แม้จีนจะมีบทบาทสำคัญในโครงการนี้ แต่การเข้ามาสนับสนุนของจีน ก็ทำให้ประเทศเพื่อนบ้านอย่าง Vietnam และลาว เกิดความกังวล โดยเฉพาะในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเส้นทางน้ำที่อาจส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม และทรัพยากรน้ำในภูมิภาค การวิเคราะห์ข้อดีและข้อเสียของโครงการคลองฟูนันเตโช รวมถึงผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นมีหลายประเด็นที่ต้องพิจารณาอย่างรอบด้าน เพื่อที่จะประเมินว่าโครงการนี้คุ้มค่าหรือไม่ ข้อดีของโครงการคลองฟูนันเตโช เสริมการค้าระหว่างประเทศ การสร้างคลองจะช่วยลดระยะเวลาและค่าใช้จ่ายในการขนส่งสินค้า เนื่องจากเป็นเส้นทางใหม่ ที่ลดการพึ่งพาช่องแคบมะละกา ทำให้การขนส่งทางน้ำระหว่างจีน และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้สะดวก และรวดเร็วขึ้น ซึ่งจะเสริมความแข็งแกร่งทางเศรษฐกิจของภูมิภาคนี้ กระตุ้นเศรษฐกิจกัมพูชา โครงการนี้คาดว่าจะสร้างงานและส่งเสริมการเติบโตทางเศรษฐกิจในกัมพูชา โดยเฉพาะในด้านโครงสร้างพื้นฐานการท่องเที่ยว และการพัฒนาอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้อง เช่นการค้าขายและการขนส่ง การลงทุนจากต่างชาติ โครงการนี้ดึงดูดการลงทุนจากต่างชาติ โดยเฉพาะจากจีน ซึ่งจะช่วยเพิ่มทุนสำรองและเงินหมุนเวียนในเศรษฐกิจของกัมพูชา การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน คลองจะเป็นส่วนหนึ่งของโครงข่ายการขนส่งที่ทันสมัย ซึ่งช่วยเสริมสร้างการเชื่อมต่อทั้งภายในประเทศและระหว่างประเทศ ขยายบทบาทของจีนในภูมิภาค การสนับสนุนจากจีนในโครงการนี้ไม่เพียงเสริมความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจ แต่ยังเสริมบทบาทของจีนในด้านการเมืองและอิทธิพลทางภูมิภาค ข้อเสียของโครงการคลองฟูนันเตโช ผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม การก่อสร้างคลอง อาจส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศที่สำคัญ เช่นป่าไม้พื้นที่ชุ่มน้ำ และสัตว์ป่าที่อยู่อาศัยในพื้นที่ เส้นทางคลองนอกจากนี้ยังมีความเสี่ยงที่อาจเกิดการเปลี่ยนแปลงเส้นทางน้ำ ทำให้ทรัพยากรน้ำในพื้นที่ใกล้เคียงได้รับผลกระทบ เช่นการกัดเซาะดินและน้ำท่วมในบางพื้นที่ ความขัดแย้งทางสิ่งแวดล้อมและชุมชนท้องถิ่น ชาวบ้านและชุมชนท้องถิ่นที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ก่อสร้าง อาจได้รับผลกระทบจากการโยกย้าย การสูญเสียพื้นที่การเกษตรและทรัพยากรธรรมชาติที่พวกเขาพึ่งพิง ทำให้เกิดความขัดแย้งและความไม่พอใจต่อโครงการ ความเสี่ยงทางการเงิน โครงการขนาดใหญ่เช่นนี้ ต้องการการลงทุนมหาศาล ซึ่งหากไม่ได้รับการจัดการที่ดีอาจส่งผลให้เกิดหนี้สินจำนวนมากต่อประเทศผู้ดำเนินโครงการ โดยเฉพาะกัมพูชาหากไม่สามารถรับประกันผลตอบแทนที่คุ้มค่าได้ ความเสี่ยงต่อความมั่นคงทางน้ำของประเทศเพื่อนบ้าน การสร้างคลองอาจทำให้ทรัพยากรน้ำในประเทศเพื่อนบ้านอย่างลาว และ Vietnam ได้รับผลกระทบ ซึ่งอาจเกิดปัญหาความขัดแย้งเรื่องการจัดการน้ำระหว่างประเทศ ความไม่มั่นคงด้านภูมิรัฐศาสตร์ ประเทศอื่นๆในภูมิภาคอาเซียนอาจมองว่าการสนับสนุนจากจีนในโครงการนี้เป็นการขยายอิทธิพลที่มากเกินไป ทำให้เกิดความกังวลทางด้านความมั่นคงและผลกระทบต่อดุลอำนาจในภูมิภาค ผลกระทบของโครงการ ด้านเศรษฐกิจ โครงการนี้คาดว่าจะช่วยกระตุ้นการเติบโตทางเศรษฐกิจของกัมพูชา แต่ก็มีความเสี่ยงด้านการพึ่งพาจีนมากเกินไป ซึ่งอาจทำให้เศรษฐกิจของกัมพูชาต้องเผชิญกับความเสี่ยงจากการควบคุม หรืออิทธิพลทางเศรษฐกิจของจีน ด้านสังคมและชุมชน ชาวบ้านในพื้นที่ก่อสร้างอาจได้รับผลกระทบจากการโยกย้าย การสูญเสียพื้นที่ทำกิน รวมถึงการเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมที่พวกเขาพึ่งพิงสำหรับการทำมาหากิน ด้านสิ่งแวดล้อม ความเสี่ยงด้านสิ่งแวดล้อมเป็นปัจจัยที่สำคัญมาก โครงการนี้อาจทำให้เกิดการทำลายทรัพยากรธรรมชาติที่ไม่สามารถฟื้นฟูได้ โดยเฉพาะระบบนิเวศที่เปราะบาง การประเมินความคุ้มค่า โครงการคลองฟูนันเตโชมีข้อดีที่สำคัญในด้านการเสริมสร้างการค้าและเศรษฐกิจของกัมพูชาและภูมิภาค แต่ก็ต้องพิจารณาความเสี่ยงและผลกระทบที่อาจเกิดขึ้น โดยเฉพาะด้านสิ่งแวดล้อม และความขัดแย้งกับชุมชนท้องถิ่น หากโครงการนี้สามารถจัดการผลกระทบทางลบ และลดความเสี่ยงในด้านต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพก็อาจถือว่าคุ้มค่าในแง่ของผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจ และการเชื่อมต่อระหว่างประเทศ อย่างไรก็ตามหากปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมและสังคมไม่ได้รับการแก้ไข อาจทำให้โครงการนี้ส่งผลกระทบในทางลบมากกว่าผลประโยชน์